ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับ หลักทรัพย์บัวหลวงของเรานะครับ เป็นกลยุทธ์ประจำสัปดาห์เช่นเคยนะครับ รอบนี้นะครับเป็นของสัปดาห์วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กันยายนนะครับ แล้วก็มาให้น้ำหนักกับเรื่องตลาดในส่วนของตัวนโยบายเรื่องของการกระตุ้นต่างๆนะครับ หลังจากเราเริ่มเห็นการฟอร์มคอรมอแบบเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของตัวนโยบายแล้วนะครับ ในช่วงในรอบสัปดาห์นี้ไปเนี่ยเราก็คงจะเป็นเรื่องของการ head up เรื่องนโยบายไว้นะ แต่ timing ในการจะเล่นนะครับ หรือว่าในการจะเลือกหุ้นในแต่ละชุดนโยบายเนี่ยก็ต้องไปเลือกกันเป็นจังหวะไปนะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าในภาพรวมของตลาดก่อนนะครับ เราคิดว่ารอบนี้น่าจะมีความหวังขึ้นนะครับ หลังจากที่ตลาดมีการย่อลงไปนะครับ มีการ sell on fact อะไรกันไปนะครับ เราสังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ มันก็จะมีหุ้นบางกลุ่มนะครับที่มีมีการเล่นรับรับนโยบายมาก่อนหน้านี้และอย่างตัวค้าปลีกท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ก็มีการย่อตัวลงไป เรียกว่าเป็นการ sell on fact ไปนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในภาพใหญ่นะครับ นโยบายเหล่านี้มันก็ยังน่าจะเป็นนโยบายหลักอยู่นะครับ มันก็น่าจะมีจังหวะของการเล่นอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของบางกลุ่มนะกลับกลายเป็นอ่า rebound ขึ้นมานะครับ จากความกลัวหรือความกังวลแรงกดดันต่างๆ ก่อนหน้านี้ทำให้ราคาหุ้นมันย่อลงไปก่อนนะครับ อย่างพวกพลังงานโรงกลั่นต่างๆนะครับ พอมันมีการประกาศ ลดค่าน้ำมันค่าไฟอะไรพวกนี้ปุ๊บ ราคาหุ้นเหล่านี้ก็สามารถเด้งกลับมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งจะเชื่อมโยงมากับสัปดาห์นี้และเป็นกลยุทธ์ในรอบถัดๆไปด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเรามามองในเรื่องของตัวนโยบายเนี่ยเราอาจจะ ไปหานโยบายนะครับใหม่ๆนะที่อาจจะตลาดอาจจะยังไม่ได้พูดถึงมาก หรือว่าเป็นการ head up ตัวนโยบายนะครับ อย่างที่นอกจากพวกเรื่องท่องเที่ยวโรงแรมนะครับค้าปลีกการกระตุ้นการบริโภคอะไรพวกนี้ที่มันพอจะจับต้องหรือว่าเห็นได้อยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีนโยบายที่เริ่มผุดขึ้นมานะครับหรือว่าเริ่มจะมีการพูดถึงกันมากขึ้น อย่างเช่น เรื่องของตัวแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ พวกนโยบายที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆนะก็เริ่มหยิบกลับมาพูดถึงละนะครับ ก็อาจจะทำให้พวกหุ้นประเภทแบบที่ขายอุปกรณ์ ไอ ที อย่าง Synnex อย่างเงี้ยก็เป็นคนที่เป็นเรียกว่าเป็น distributor หรือเป็นคนกระจายสินค้า อย่างตอนนโยบายพวกแท็บเล็ตต่างๆนะเขาก็มี มีบริษัทย่อยอะไรพวกนี้ไปมีส่วนร่วมเหมือนกันนะครับ หรือว่า gadget อื่นๆเนี่ยอย่างพวก คอมเซเว่น เจมาร์ท นะครับก็ ซี พี ดับเบิลยู พวกเนี้ยก็เล่นมาด้วยก็ประจวบเหมาะกับช่วง iPhone สิบห้า มาด้วยพอดีนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับนโยบายที่อาจจะไปเกี่ยวโยงนะครับกับเรื่องของอ่า พวกเรื่องที่เกี่ยวกับพวกสุขภาพนะครับ หลายคนก็เริ่มเห็นละรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับพวกบัตร สามสิบ บาท พลัส ต่างๆนะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าธีมนี้มาโรงพยาบาลไหนจะได้ประโยชน์นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลขนาดกลางที่อาจจะเน้นรับผู้ประกันสังคมที่เป็นเชื่อมโยงกับราชการอยู่แล้วแล้วก็อาจจะมีพวกบัตรทองบางกลุ่มอยู่แล้วในพอร์ตอยู่แล้วนะครับก็อาจจะได้ประโยชน์ในเชิง sentiment ไปนะครับก็อย่างเช่นตัว บี ซี เอส ซี เอส จี อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ นอกจากนี้นะครับเราก็สังเกตว่าอย่างตัว จี เอฟ ซี นะครับที่เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากก็เล่นเป็นหลังจาก ไอ พี โอ ขึ้นมาก็เล่นมาดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของนโยบายพวกนี้ก็เหมือนจะมีแต่แต่เรื่องพวกนี้ด้วยอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่ามันจะมีผลยังไงแต่ว่าเรา head up เนื้อหาไว้ให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสุดท้ายเนี่ยอาจจะไปดูพวกกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับการวางระบบนะครับหรือว่าพวกเรื่องของ Cloud Computing ต่างๆที่มันจะมาเชื่อมโยงกับพวกนโยบาย Digital Wallet นะครับหรือว่าการทำ Digital Transformation อีกทีหนึ่งนะครับก็หลักๆเลยกลุ่มนี้ก็จะเป็นอย่างตัว iTel นะครับ ไอ ที อี แอล เนี่ยนะครับที่เขาทำพวกเกี่ยวกับ Data Center อยู่แล้วนะครับหรือว่าตัวที่เป็น Bluebik อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับที่อาจจะมีเกี่ยวกับพวกนโยบายด้านดิจิตอลอาจจะได้ประโยชน์ไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นกลุ่มประมาณนี้ที่ Head Up ทิ้งไว้เดี๋ยว Timing ในการเล่นก็จะมาบอกกันเป็นช็อตๆไปนะครับส่วนหุ้นแนะนำวันนี้นะครับก็อาจจะเป็น เรื่องของกลยุทธ์ของสัปดาห์นี้ก็มองสั้นลงมาหน่อยแล้วกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องของอ่านอกจากนโยบายแล้วเนี่ยนะครับเราอาจจะมามองประกอบกับพวกหุ้นที่ bottom out หรือว่า earning อาจจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วแล้วก็เริ่มจะเห็นการกลับมาฟื้นตัวขึ้นอย่างเช่น ที ยู นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในหุ้นแนะนำขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวที่อาจจะมีความแข็งแกร่งนะครับก็รับเกี่ยวกับเศรษฐกิจกลับมาคึกคักเราอาจจะไปชอบตัวแบงก์อย่าง บี บี แอล ที่น่าจะเล่นแล้ว downside risk อาจจะน้อยกว่าตัวอื่นๆนะครับในช่วงที่ตลาดยังเป็น sideway หรือว่าผันผวนอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งอย่าง Advance นะครับอันนี้ก็จะมี Catalyst ใหม่นะครับนอกจากเป็นหุ้น beta แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการทำสัญญาเกี่ยวเกี่ยวข้องกับพวกทรีบอร์ดแบนหรือ Just If อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มี upside จากพวก ดี เอล เอ็น ที ต่างๆนะครับก็จะเป็น Catalyst ช่วงนี้ของ Advance ที่สามารถเล่นเก็งกำไรได้ในสัปดาห์นี้นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียของวันนี้แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็รวมถึงเมื่อกี้ก็ให้ภาพที่มันยาวไปกว่านั้นด้วยนะครับในการหาจังหวะหรือ timing ในการเล่นนะครับก็วันนี้มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ